สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันพฤหัสที่ 9 นะครับมกราคม 2568 วันนี้เป็นวันที่ตลาดหุ้นไทยด้วยว่าโอ้โหหุ้นใหญ่ หลายๆตัวต้องบอกว่าโอ้โหโดนแรงเทขาย ออกมาจำนวนมากนะรอบนี้ตัวที่โดนหนักๆตัวที่แบบว่าแหม ทำให้ บรรยากาศการลงทุนถือว่าเป็นเรื่องราวของความกังวลนะเรื่องของจำนำหุ้นนะเรื่องราวของมาร์จิ้นก็เป็นปัจจัยตัวแปรที่นักลงทุนเนี่ยมีความ กังวลใจกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ดัชนีนะครับบ้านเราปิดที่ 1,362.97 จุดนะครับลดลง 24.75 จุดคิดเป็น 1.78% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 46,866.73 ล้านบาทนะครับวันนี้ระหว่างชั่วโมงการซื้อขายดัชนีลงไป แตะลึกนะสุดบริเวณ 1,360.27 จุดแต่ก็เด้งมาปิด 1,362.97 จุดได้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าแหมดูแล้วเนี่ย เส้นเทคนิคนี้เสียหายแบบนี้ทิศทางแนวโน้มตลาดหุ้นไทยในวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทร วรเชษฐ์นะครับหัวหน้าสายงานวิจัย บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนหรือว่า KSA สักครู่ครับ คุณกรภัทรได้ติดภารกิจนะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้หุ้นใหญ่ได้หลายตัวต้องบอกเลยว่าถูกขายออกมาจำนวนมากนะทำให้ภาพรวมวันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ ไม่สดใสมากนักต้องบอกเลยว่าวันนี้เป็นการลงที่ น่ากลัวแบบว่าจับจิตจับใจนะครับเดี๋ยวเราจะมา คุยถึงตลาดทีเฟกกับคุณวรุษ รุ่งขำนะผู้อำนวยการนักวิเคราะห์จาก YLG สักครู่ครับ
สวัสดีครับพี่ประสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับคุณบรรลุครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้ตลาดหุ้นก็ลงไปเกือบ 25 จุดนะครับในส่วนของตลาดทีเฟกวันนี้บรรยากาศการซื้อขายเป็นอย่างไรครับคุณมรุตครับ
ครับ SET 50 Index Future นะครับสัญญา S50 S25 ปรับฐานลงประมาณ 15 จุดกว่าๆครับหรือร่วงไปเนี่ยประมาณ
อืม
1.68% นะครับ ก็ อ่อนตัวลงในทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นครับ
ครับผมนะถือว่าวันนี้มีปัจจัยนะทำให้ทั้งในส่วนของหุ้นก็ไม่ดีทีเฟกก็ย่ำแย่ในจุดนี้ครับคุณมรุตครับ
ครับทิศทางตลาดหุ้นของไทยเนี่ยพบว่าหุ้นขนาดใหญ่หลายตัวมีการปรับตัวลงนะครับแล้วก็ตัวCP Axtra ก็ยังมีการปรับตัวลงต่อวันนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ขณะที่ Advance กับปตท. EP ก็มีการลง 2% กว่านะครับ
อืม
สถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นถึง ความวิตกกังวล ของนักลงทุนในหุ้นกลุ่มดังกล่าวนอกจากนี้นะครับถ้าเราไปหันไปมองทิศทางตลาดหุ้นในต่างประเทศพบว่า ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียเนี่ยล้วนแล้วแต่เคลื่อนไหวในแดนลบแล้วก็มีการอ่อนตัวลงทั้งสิ้นนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากความวิตกกังวล ต่อแนวโน้มสถานการณ์ของคุณทรัมป์ที่จะมีการจัดเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากประเทศอื่นๆโดยทันที ประเด็นดังกล่าวเนี่ย เริ่มมีกระแสข่าวลือหรือมีกระแสการคาดการณ์นะครับว่าคุณทรัมป์อาจจะใช้ สิทธิ์ของความเป็นประธานาธิบดีประกาศในภาวะฉุกเฉินในการจัดเก็บภาษีสินค้าบางประเภทโดยทันทีนะครับดังนั้นเนี่ยความวิตกกังวลต่อการจัดเก็บภาษี
อืม
หลังจากคุณทรัมป์ก้าวขึ้นมารับตำแหน่งก็เลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันตลาดหุ้นในตลาด Emerging Market แล้วก็ตลาดหุ้นในฝั่งจีนให้มีภาพของการทิ้งตัวลงจนเป็นปัจจัยกดดันตลาดหุ้นไทยในวันนี้ครับ
ครับผม ครับผมสถานการณ์เป็นแบบนี้ดูแล้วต้องบอกว่าเส้นเทคนิคนะหรือว่าหลายๆเส้นเองก็ บนปี้นะดูได้ยากลำบากในเชิงของมุมมองหรือในเชิงกลยุทธ์ในนักลงทุนนะต้อง ปฏิบัติตัวยังไงให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ณเวลานี้ครับคุณวรุษครับ
ครับตอนนี้เนี่ยเรามองภาพดัชนี SET 50 Index Future เป็นการแกว่งตัวในกรอบทิศทาง Sideway Down นะครับ
ครับผม
หลังจากดัชนีเนี่ยมีการปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องแล้วก็ลดระดับสูงสุดในระดับรายวันลงมานะครับ
อืม
อันนี้เนี่ยหากดัชนียังไม่ผ่านแนวต้านในโซน 890 890 897 จุดนะครับ ยังแนะนำเป็นลักษณะของการเปิดสถานะ short ยังคงได้เปรียบ เมื่อดัชนีปรับตัวลงหรือย่อตัวลง อาจจะใช้ในส่วนของแนวรับในโซน 874 นะครับเป็นจุดพิจารณาในส่วนของการปิดสถานะขาย
ครับผม
แต่ถ้าดัชนีเกิดยืนไม่อยู่ เราเมินแนวรับถัดไปในโซน 866 ครับ
อืมครับผมน่าเรียกว่าก็ต้องเป็นจังหวะต้องบอกตั้งถอยนะพูดง่าย
ใช่ครับ ภาพดัชนียังมีโอกาสซึมตัวลงหรืออ่อนตัวลงได้อยู่นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย อีกหนึ่งปัจจัยที่ตลาดเฝ้าจับตานะครับ ก็คือการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ ซึ่งจะส่งผลต่อการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐครับ
ๆอืม
การเร่งขึ้นของอัตราเงินเฟ้อที่มาจากนโยบายการเก็บภาษีของคุณทรัมป์ ทำให้นักลงทุนกังวลนะครับ ว่าถ้าเงินเฟ้อยังอยู่ในระดับสูง เฟดเองก็จะไม่สามารถปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้ถึง 2 ครั้งตามที่ส่งสัญญาณเอาไว้ และโปรแกรมเฟดวัตทูเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นว่าอาจจะมีการปรับลดดอกเบี้ยเพียงแค่ครั้งเดียวในปีนี้นะครับ
อืม
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยอีกหนึ่งปัจจัยที่ยังคงกลับมากดดันการลงทุนในตลาดหุ้นของไทยและตลาดหุ้นในต่างประเทศด้วย อย่างไรก็ตามครับวันศุกร์นี้จะมีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร รายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมง แล้วก็อัตราการว่างงานประจำเดือนธันวาคมนะครับ ถ้าตัวเลขตลาดแรงงาน drop ตัวหรือแย่ เรามองว่าจะเป็นปัจจัยบวกทำให้เฟดหันมาพิจารณาปรับลดดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าตัวเลขออกมาสูงกว่าคาดการณ์หรือตลาดแรงงานแข็งแกร่ง
ครับผม
ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็จะทำให้นักลงทุนเชื่อว่าการปรับลดดอกเบี้ยของเฟดอาจจะเกิดขึ้นเพียงแค่ 1-2 ครั้งในปีนี้เท่านั้นครับ
อืมครับผมนะเรื่องราวของกังวลนะเรียกว่าการลดดอกเบี้ยก็เริ่ม กลับมานะเรียกว่าทำให้คุณเกิดความเรียกว่า จับตามองพูดง่ายๆตรงนี้นะฮะ ในสถานการณ์แบบนี้ในส่วนของดูๆแล้วเนี่ยเห็นมีอะไรที่แบบว่าเป็นสัญญาณที่แบบนอกจากที่คุณวรุษกล่าวมาเนี่ยมีอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันไหมครับตรงนี้ครับคุณวรุษครับ
ครับปัจจัยบวกที่เรายังหวังว่าจะเกิดขึ้นนะครับ ก็หลังจากจีนเนี่ยมีการเปิดเผยสถานการณ์เงินเฟ้อภายในประเทศที่มีสัญญาณของการชะลอตัวลงหรือ drop ตัวลงอย่างชัดเจน เรายังมีความหวังว่ารัฐบาลกลางจีนเองเนี่ยอาจจะมีการประกาศในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย นักวิเคราะห์หรือผู้คาดการณ์เกี่ยวกับ ภาพรวมของเศรษฐกิจในฝั่งจีนเนี่ยก็ยังประเมินนะครับว่าตัวจีนเองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ประกาศมาตรการขนาดใหญ่ออกมา
อืม
จนกว่าคุณทรัมป์จะรับตำแหน่งแล้วก็จะเห็นมาตรการทางด้านภาษีของคุณทรัมป์ที่มีความชัดเจน เพราะว่าการเร่งประกาศในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือแนวทางในการรับมือเนี่ยอาจจะทำให้สหรัฐมีการออกมาตรการที่รุนแรงกว่าที่คาดการเอาไว้หรือประเมินเอาไว้ก็ได้เหมือนกันนะครับ สถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็เลยอาจจะยังคงทำให้ตลาดมีโอกาสซึมตัวลงหรืออ่อนตัวลง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ออกมาเพื่อประคอง ดัชนีตลาดหุ้นจีนเอาไว้หรือออกมากระตุ้นเศรษฐกิจของจีนในช่วงสั้นเราก็มองว่าอาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ตลาดแล้วก็อาจจะเป็นปัจจัยบวกดันดัชนีได้เหมือนกันครับ
อืม ครับผมในรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวรุษมากนะครับที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับคุณวรุษครับผม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม นั่นคือมุมมองของคุณวรุษรุ่งขามันนักวิเคราะห์จาก YLG เรียกว่าให้มุมมองในส่วนของตลาดทีเฟกกันไปแล้วนักลงทุนคงใช้ข้อมูลที่คุณวรุษนะฮะเรียกว่า อธิบายมาเล่ามาอยู่นี้นำไปส่วนในการประกอบการตัดสินใจในการเล่นตลาดทีเฟกครับนี่คือช่วงของกล้วยหอมกับกูรูนะครับในช่วงของ4หุ้นสุดสวิงกันบ้างโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการเกาะติดหน้ากระดานมีหุ้นน่าสนใจเริ่มจากตัวแรกนั่นคือตัวของ Advance นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่277 บาทนะครับลดลง7บาทที่เป็น 2.46% ตัวที่2นะครับ IVL ราคาหุ้นวันนี้ปิดที่22 บาทนะครับลดลง2บาท20 สตางค์คิดเป็น 9.09% ตัวที่3 JMart นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่11บาท20 สตางค์นะครับลดลง1บาท50 สตางค์คิดเป็น 11.81% และตัวที่4 JMT วันนี้ราคาหุ้นปิดที่14บาท60 สตางค์ลดลง3บาท10 สตางค์คิดเป็น 17.51% นะครับนี่คือ4หุ้นสุดสวิงในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนครับสนใจอยากจะเข้าไปเล่นเก็งกำไรนะครับอย่าลืมศึกษาทำการบ้านนะครับดูเรื่องของกราฟดูเทคนิคดูแนวรับดูแนวต้านดูจุดคัดด้วยเพื่อใช้ข้อมูลนี้มาซื้อขายในส่วนของ4หุ้นสุดสวิงนะครับในวันพรุ่งนี้ มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักวิเคราะห์ทางเทคนิคจากบริษัทหลักทรัพย์ ลิเบอเรเตอร์จำกัดนะครับวันนี้แนะนำมา2ตัวเริ่มจากตัวแรกนั่นคือตัวของ BTS นะครับต้องบอกเลยว่ารูปแบบของกราฟต้องบอกเลยว่าเน้นตั้งรับนะครับให้แนวรับที่5บาท55สตางค์แนวรับไปที่5บาท25สตางค์ส่วนแนวต้านอยู่ที่5บาท85สตางค์ต้านไปที่6บาท20สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ BTS ปิดที่5บาท65สตางค์ลดลง25สตางค์คิดเป็น 4.24% ส่วนแซบ2ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของเคียวคอมนะครับหรือว่า CCET นั่นเองนะครับรูปแบบของกราฟต้องบอกเลยว่าย่อในขาขึ้นนะครับให้แนวรับที่9บาท10สตางค์แนวรับไปที่8บาท30แนวต้านอยู่ที่10บาทต้านไปที่11บาทส่วนราคาหุ้นของเคียวคอมหรือว่า CCET วันนี้ปิดที่9บาท40สตางค์ลดลง45สตางค์คิดเป็น 4.57% นะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนชอบฝากไลค์ฝากแชร์ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียHOONINSIDE เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังกันนับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม